ก่อนมันจะอยู่ตำแหน่งล็อก วันนี้ก็ หัดพนักงานขับรถคนใหม่ นะผอ.นิน เดี๋ยวเราจะนำ กระเบื้องนะไปส่งมอบให้กับหน่วยอุทยานเขาลวกที่ช้าง ผังไว้หมดแล้ว ก็ด้วยความอุปการะของหลวงปู่สาครธรรมวุโธวัดเวลุวัน ทองผาภูมินะก็ได้นำสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ไปมอบ เป็นขวัญกำลังใจ นี่ก็เริ่มเดินทางออกจาก ต้นทาง ตรงนี้เป็น สวนป่าทองผาภูมิ ก็ นี่ครับพนักงานขับรถใหม่ ท่านผอ.นินโชคสงวนทรัพย์ สี่แปด นะคนขับรถ สี่แปด ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ สี่แปด ไม่รู้ว่าคนนั่งคนนั่งไม่มี C แล้วตอนนี้เกษียณแล้ว นี่ก็เป็นทางเริ่มต้น วันนี้จะบุกน้ำลุยโคลนไปให้ถึง ก็จะใช้เวลา ประมาณสองชั่วโมงค่อยๆหยอดหลุมอย่าให้กระเบื้องแตก อ่า ก็ประมาณสองชั่วโมงจะถึงแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าปัญหาอุปสรรคก็ดูเส้นทางแล้วก็ฝนตกตลอดตอนนี้ ไม่รู้จะไปถึงสักกี่โมง แต่เราก็จะไม่ให้กระเบื้องแตกแม้แต่แผ่นเดียว <laughs> ไปให้ถึงปลายทางให้จงได้ อีกอย่างก็ มีเจ้าหูรูเดินเพ่นพ่านอยู่แถวนี้ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอกัน หรืออาจจะฟุกไปเจอ โขงเจ้าป่องน้อยที่อยู่แม่น้ำน้อย นะก็ยังไม่แน่นะ อ่าตอนนี้เราก็ผ่านพุหนองปิง ผ่านพุปูราชินี มีร่องรอยของคนหาเห็ด <laughs> เออดูสภาพป่ามีแต่รอยคนหาเห็ดแต่ไม่มีรอยช้างเลย แสดงว่า <coughs> ช้างยังไม่เข้ามานะตอนนี้เราก็กำลังจะถึงบึงคชสาร อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง บึงคชสาร อ่าตรงนี้ คำว่าบึงคชสาร เกิดจากการร่วมมือ ระหว่างสวนป่าทองผาภูมิ กับมูลนิธิพิทักษ์คชสาร ของหลวงปู่สาครธรรมวุโธวัดเวฬุวัน ได้ทำการขุดสระตรงนี้ ในเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ เพื่อให้เป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่า ดังนั้นช้างที่เข้ามาโซนนี้ก็จะมาใช้บริการตรงนี้เพราะด้านหลังของเรา ด้านนี้ก็จะเป็นผู้ปูราชินี ก็เป็นการแก้ปัญหาให้กับชุมชนอย่างหนึ่ง นะสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าบึงคชสารเพราะตอนที่เราขุดลงไปตรงนี้เราได้พบ ลึกลงไปสองเมตรเราได้พบซากช้าง นะซากช้างเก่าแก่ ข้างใต้เลยตั้งชื่อว่าบึงคชสารมีความลึกเจ็ดเมตรนะ แล้วก็มีน้ำขังได้ตลอดทั้งปี ก็ เป็นความกรุณาของหลวงปู่นะที่มีต่อสัตว์ป่า ก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ทำอย่างดีนะ สปริงเวย์นี่ก็เทคอนกรีตอย่างดี กันพัง ปกติแล้วโซนนี้จะเข้ามาไม่ได้เพราะมันเป็น ป่าแฝก เป็นน้ำซับ เข้ามานี่จมเลย ลึกมาก หลังจากที่มีการเข้ามาพัฒนาและปรับปรุง มันก็ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ นะเอาเรือเล็กมาพายเล่นได้ แล้วก็ปลูกไผ่ จำไม่ได้นะว่าไผ่นี้มัน ชื่ออะไรแต่เป็นไผ่อย่างดีที่นำมาจากทางภาคอีสาน นะเนี่ยเป็นไผ่ปลูกทั้งนั้น นะก็ได้ประโยชน์ทั้งคนกิน ได้ประโยชน์ทั้งสัตว์ป่ากวางก็มีนะกวางก็เข้ามาเรื่อยๆอันนี้ก็น้ำยังไม่ล้นสปริงเวย์ แต่ก็ สามารถเก็บกักน้ำได้ตลอดทั้งปีเขาลูกเล็กๆข้างหน้ามีถ้ำ นะเป็นถ้ำเล็กๆมีค้างคาวกิติอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวสักครู่เราก็จะมุ่งหน้าไปยัง หน่วยเขาลวก นะเพื่อส่งมอบ กระเบื้องมุงหลังคานะ เดี๋ยวพบกันที่เขาลวก ตอนนี้เราเดินทางมาสุดเขตของ ทองผาภูมิ หมดสุดเขตทองผาภูมิตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ เขตของอุทยานไทรโยค นับจากนี้ไปก็จะเป็น เส้นทางที่จะเข้าสู่แม่น้ำน้อยเขาลวกสายสาย นี่แหละครับเส้นทางที่เรามา ทุกวันทุกวัน ปัญหาและอุปสรรค ฝนตก ดินถล่ม ถนนลื่นก็เป็นธรรมชาตินะ เป็นสิ่งที่ชาวออฟโรดฝันหาใฝ่ฝันเลยละเส้นทางแบบนี้ แต่ที่เรามาเนี่ยมันเป็นภารกิจนะท่านหลวงปู่สาครได้ให้นำกระเบื้องมุงหลังคามามอบให้กับ อุทยานเขาลวก <laughs> เพื่อซ่อมแซมจุดที่ช้างป่าเขามาถล่มไว้พังเป็นจำนวนมาก เราก็ จิตอาสานะไม่ได้นิ่งดูดาย สำหรับวันนี้ก็ได้ใช้บริการของท่านผอสี่เก้า สี่แปดจะเข้าสี่เก้าแล้วข้าราชการอาวุโสเนี่ย <laughs> ใช้ให้มาเป็นคนขับรถซะให้เข็ด อยู่ดีไม่ว่าดี
ที่ช้างใหม่ๆเลย
ค่อยๆค่อยๆสปอตไลท์สปอตไลท์สปอตไลท์เอ้ยเอาไปไป นี่คือสภาพเส้นทางละ
ได้ที่ช้างใหม่เลย
เอ่อก็พบขี้ช้างใหม่ๆ <laughs> แต่ยังไม่พบตัวช้าง แต่ยังไงก็ต้องไปเอากระเบื้องลงก่อนนะไม่งั้น เดี๋ยว มันจะมาแตกอยู่เต็มรถซะก่อน อ่า ก็ การขับขี่ ด้วยทักษะนะรถต้องมีสมรรถสมรรถนะ
ลุยเลยป่ะ
อ่าอ่าลุยเลยอ่านี่ก็คือร่องรอยที่ช้างเขาดึงลงมากิน เราก็ลุยไปอย่างนี้แหละ เหยียบไปเลยไปเลย ได้ โอเคไปได้ ได้ได้ ระวังมันดีดเข้ามาในกระจกอ่าโอเคผ่าน <laughs> นี่แหละสำหรับ ความปรารถนาของชาวออฟโรดที่เขาอยากได้ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะถึงหน่วยอุทยานละ จะไปพักกินอาหารกลางวันกันที่นั่นนะ ก็พอดีเมื่อเช้า แวะไปที่วัดก็เลยไปเอาข้าวกล่อง อ่า กับกงกับข้าว มาจากวัด <laughs> เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ก็ต้องกินอาหารจากหลวงปู่เนี่ยแหละ กินบุญไปด้วยเขามาทำบุญเราก็ไปกินบุญเขาอีกทีหนึ่งเหลือเศษจาก พระฉันเราก็ มาเป็นลูกศิษย์ต่อ อ่า อ่านี่ก็เดี๋ยวสักครู่เราก็จะไปชมหน่วยหน่วยนะ อ่า ตลอดระยะทางก็พบร่องรอยการหากินของ ช้างป่าเป็นระยะระยะปัดน้ำฝนหน่อยมองไม่เห็น เออ ดูสภาพผืนป่านะก็ อุดมสมบูรณ์นะครับโซนนี้ ผืนป่าก็อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ร่มครึ้มร่มเงาดี แดดส่องไม่ถึงพื้น ก็ถือว่าเป็นการมา รับบรรยากาศ ที่สดชื่น ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายตลอดเวลา แต่ว่ารถของเราเป็นรถออฟโรดนะเป็นคานแข็ง ใช้ยางตะขาบสามสิบห้านิ้วดังนั้นการลุย ไม่ใช่ปัญหา นอกจากนั้นก็ยังมีวิน ทั้งหน้าทั้งหลังไม่ว่ามันจะติดขนาดไหนเราก็สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ สามารถดึงไปข้างหน้าได้ดึงไปข้างหลังได้ นี่ก็ดูสภาพนะครับน้ำขังเต็ม ดินอ่อนเป็นโคลนแต่เราก็ยังไปได้แบบนิ่มๆโดยที่กระเบื้องยังไม่แตกสักแผ่น ลองรอยมุดไปเลยมุดเลย นี่ก็ไม้หักขวางทางขวางถนนมันก็จะเจออย่างนี้ตลอดนะเพราะว่า เส้นทางแบบนี้มันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอเพราะมันเป็น ป่าค่อนข้าง อุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็ใกล้ จะถึงหน่วยเขาลวกแล้ว นี่คือปัญหาและอุปสรรคต้องค่อยๆ เดี๋ยวไม้จะทิ่มทะลุเข้ามาในรถ ไปเรื่อยๆค่อยๆแย่ อ่าโอเค ผ่าน ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย อ่า หนักถึงหนักมาก อ่าเส้นทางก็ยังจัดอยู่ในสภาพดี เมื่อเช้า เมื่อสักครู่เราสวนกับนักท่องเที่ยวสองคัน ไม่รู้หลงมาจากไหน นะอ่าทะเบียนคันหนึ่งเป็นทะเบียนรถมาจากต่างประเทศ <laughs> เหมือนจะเป็นรถมาจากฝั่งมาเลเซีย แต่โชคดีว่าเขาออกไปได้นะ ไม่รู้หลุดมาได้ยังไง นี่ก็คือสภาพเส้นทางนะเราดูเส้นทางที่เรา เข้ามากันในแต่ละวัน ต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรมากมาย กว่า กว่าจะได้เอาคลิปสวยๆมาให้ เอฟ ซี ของเราได้ดูกัน ไม่ง่ายเลยนะครับ ก็มีร่องรอยของช้างให้เห็นอยู่สองจุดนะที่ผ่านมามีรอย การเดินใหม่ๆมีขี้ใหม่ๆ แต่ไม่เจอตัว ฝนอย่างนี้ก็ไม่น่าเดินไปหาหรอก เพราะมันเปียกแล้วมันหนาว นั่งอยู่ในรถเปิดแอร์นี่มันจะหนาวมากเลยนะ จุดนี้ก็คือ หน่วยอุทยานเขาลวก ที่ได้รับความเสียหายจากช้างป่า เดี๋ยวเราก็จะพัก กิน อาหารกลางวัน ก่อนที่จะเอา ของลง แล้วก็เดินทางลาดตระเวนต่อ ไปยังจุดอื่นๆฝนก็ยังตกนะ อันนี้ก็เป็นดงหวายหวายปลูก อันนั้นก็คือ อาคารที่ได้รับความเสียหาย เดี๋ยวกินข้าวก่อนเลย
รับคนใหม่มา ก็อยู่คนเดียวว่าไม่รู้เนี่ย
ใครก็กล้า
คนที่ไหนต้องถามก่อนว่าคนที่ไหน
หาเนี่ยคน
ถ้าเป็นคนชาวบ้านดั้งเดิมมันก็กล้าอยู่ถ้ามาจาก ในเมืองมาอยู่คนเดียวก็ผีหลอกตาย
เจออย่างนี้
เออมาเจอสภาพช้าง บุกถล่มเงี้ย เออ
ก็อยู่มามาประจำ
พอจะคุยกับมันรู้เรื่องใช่ไหม <laughs>
ตั้งแต่วันนี้ก็ไปแล้ว ไม่ต้องยิงตัวอะไรหรอก ยิ่งยิงหรอกยิ่งโมโหไง
เออ
เออใช่ ยังอยู่ยิ่งโมโห
ต้องรู้ใจเขา
ตอนนี้ภารกิจสำเร็จลุล่วงนะมอบส่งมอบกระเบื้องอาหารกลางวันให้กับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยตอนนี้ก็จะเลยมาดูโป่งสักหน่อย นะโป่งที่เราทำไว้โป่งนี้ก็จะมี หลักๆก็คือกวาง อ่ากระทิงก็มีอยู่ตัวหนึ่ง แต่โชคดีว่ามันอยู่ ติด หน่วยอุทยาน ถ้าจะดูเก้งดูกวางก็ต้อง ต้องเย็นๆถึงจะเจอ ตอนตอนนี้คงไม่เจอ เดี๋ยวแย่หัวเข้าหลังต้นไม้แล้วถอยหลังเขานี้ อ่านี่ก็คือโป่งที่เรามาทำไว้ ก็มีร่องรอยของสัตว์ลงเยอะอยู่ มีร่องรอยอยู่ ถ้าเดินตรงเข้าไปนี้ก็จะไปทะลุแม่น้ำอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าจำนวนมากนะตรงเข้าไปเนี่ย ก็ แล้วแต่ ดูหน่อยเออ อ่าก็มีร่องรอยการใช้บริการของ สัตว์เยอะอยู่นะทั้งช้างทั้งเก้งทั้งกวางทั้งกระทิงแต่ถ้าเสือก็นานๆถึงจะเข้ามาครั้งหนึ่ง บริเวณนี้ก็มีนะเสือทั้งเสือดำเสือโคร่งเสือดาวมี
รอยแก้ก็เป็น
เอ่อรอยเก้งเยอะ ก็ให้ท่าน หัวหน้าใหญ่ไปสำรวจ <laughs> หัวหน้านินอีกหน่อยจะได้เป็นมือหนึ่งแล้ว วางมือแล้วจะให้ผอนิน เป็นมือหนึ่งต่อไป <laughs> เออไปสำรวจว่ามีอะไรกินโป่งบ้าง ก็เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับนะเพราะว่าเราภารกิจลุล่วงไปแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเดี๋ยวก็จะไปตระเวนดูร่องรอยของช้าง ที่คานมา เอ่อ ที่คานมาเพราะกลัวกระเบื้องมันจะแตก ขากลับก็คงไม่มีอะไร